จะดูแลกันในยามแก่เฒ่าก็จะมีแค่ตากับยาย พ่อกับแม่ก็อยู่ด้วยกันสองคนอะไรเงี้ย ลูกก็แล้วแต่เขาใครจะไปคิดไม่ได้คิดอะไรเลย มาก พี่บอยเป็นคนขี้หึงมาก แต่ชอบบอกว่า ผมเข้าใจนะ ชุดอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าทำไมตัวเองชอบหลังๆมาทำไมต้องเขาห่วงนะอะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นงานเรา แต่ก็อยากให้เมียงามเด้ใช่ปากไม่ตรงกับใจ โอเคน้องพิมพ์เรากินข้าวสองคนไม่อร่อยเลย คนหนึ่งร้อนอีกคนหนึ่งเย็น มันก็จำเป็นต้องเย็นแหละค่ะแม่ จริงๆแล้วหนูก็ร้อนมาก แต่ว่า ก็รักอ่ะ มันก็ต้องเย็นไหม ประสบการณ์จะสอนให้เราสู้รับมือ ใช่ค่ะ สามี เขาขีดมาแล้ว สุดท้าย มันจะกลายเป็นเรื่องของเมื่อวานที่มันแบบมันก็สอนให้เราเติบโต สอนให้เราอดทนมากขึ้น อืม มีเกิดวันอาทิตย์ใช่ค่ะ มีทุกคู่บางคู่ที่เอาบ้านที่บ้านเอาไม้ตีแบตไล่ตีกันยังมี โอ้ย หนูว่ามันมาหมดเลยหนูว่า รักที่ยืนยาวคือการมีอะไรด้วยกันนี่แหละ แบบประสบการณ์ต่างๆนานาด้วยกัน ทิ้งกันไม่ได้ ดูแลกัน สุดท้ายแล้ว คนที่ให้มันใหญ่ขึ้น ทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร อย่างที่หนูบอกให้เวลา มัน ตอนที่เขาร้อนเราก็อย่าเพิ่งพูด ก็ห่างกันก่อน มันไม่เหมือนกันทุกคู่อ่ะต่อให้แอนจะเอาแบบฉบับแบบเหมือนแอนไปฟังหรือแอนไปปรึกษาใครบางคนเขาก็บอกว่าเออเราเหมือนเราตกลงกันไหมว่า ถ้าเรา มีอะไรไม่เข้าใจกันเราเคลียร์กันได้เลยไหมแต่คู่แอนไม่ใช่แบบนั้น คู่แอนไม่ใช่ต้องมาเคลียร์ได้เลยไม่ใช่ เพราะ ในช่วง มันก็ไม่ใช่ว่าเขาร้อนฝ่ายเดียวเราเองก็ร้อนเหมือนกันแล้วยิ่ง เป็นคนที่เหมือนกันอ่ะมันยิ่งต้องรอให้เย็นก่อน ทั้งสองอ่ะแล้วค่อยคุยกันได้